สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับรายการจะไปถามครับ ซึ่งผมนะครับก็จะไปถามกป สี่ครับ ว่าพวกเขานะครับมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงมากน้อยแค่ไหนครับ เรามาดูกันเลยครับ ครับและเริ่มกันที่น้องภูมิเลยนะครับ โดยที่คำถามแรกที่เราจะถามนะครับ ก็คือผมจะถามน้องภูมิว่าน้องภูมิทราบความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงไหมครับ
ครับสำหรับความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สามารถที่จะสรุปง่ายๆใน สาม ประเด็นครับ คือ หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียงนั้นคือหลักแนวคิดหรือแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตครับ สอง เป็นหลักในการพัฒนาตนเองเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าควบคู่ไปกับความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนครับ และ สาม จะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่คุณธรรมนำความรู้ครับ
คุณธรรมนำความรู้นั่นเองครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหมูนะครับ ผมมีคำถามจะถามหมูนะครับ ซึ่งก็คือหมูทราบไหมครับว่าเป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคืออะไร
ครับสำหรับเป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือการที่เรามีความก้าวหน้าไปพร้อมกับความมีสมดุลและพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลง ซึ่งคนเราจะพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงได้ก็จะต้องมีหลักสามห่วงสองเงื่อนไขก็คือห่วง ความพอประมาณ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีและการคิดอย่างมีเหตุผลและเงื่อนไขสองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมครับ
สามของสองเงื่อนไขนั่นเองครับ
ครับผม
พี่ต่ายช่วยอธิบายความพอประมาณให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะความประมาณความพอประมาณก็คือว่าเอ่อความพอดีที่มันไม่มากไม่น้อยเกินไปค่ะ คือทุกคนสามารถเดินทางตามสายกลางได้ค่ะ โดยที่ไม่โลภไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นการเอ่อทุกคนสามารถประหยัด เอ่อในการกินการอยู่การใช้ได้ค่ะ
ครับผม ครับพี่เกียมครับช่วยอธิบายหลักการมีเหตุผลให้ฟังหน่อยครับ
ครับ คิดอย่างมีเหตุผลนะครับ การตัดสินใจการดำเนิน การอย่างรอบคอบนะครับ มีเหตุผลนะครับ ต้องคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดผลกระทบ ในการดำเนินการให้รอบคอบ แล้วก็ใช้เหตุผลตามความพอเพียงครับ
ครับพี่อ้อครับรบกวนช่วยอธิบายหลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อสำหรับการมีภูมิคุ้มกันก็คือ การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งด้านทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงทีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เราดำรงชีวิตอยู่และนำมาเป็น บทเรียนที่เราต้อง รับผิดชอบต่อไปครับผม
ครับพี่ซิดช่วยอธิบายเงื่อนไขความรู้ให้ฟังหน่อยครับ
เงื่อนไขความรู้ก็คือมีความรอบรู้รอบคอบและระมัดระวังในการนำวิชาการต่างๆไปใช้ในการวางแผนครับผม
เรด้าครับช่วยอธิบายเงื่อนไขคุณธรรมให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมสำหรับเงื่อนไขคุณธรรมนะครับ ก็คือ เอ่อการตระหนักในคุณธรรมนะครับ แล้วก็ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็ต้องมีความอดทนภาคเพียร แล้วก็ต้องมีเอ่อ การใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตครับ
โดยการที่เราจะนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้นะครับ เราจะต้องคำนึงถึง สี่ มิติครับที่มีความสมดุลกันครับ มีอะไรบ้างครับ
มีสี่สมดุลค่ะ หนึ่ง สมดุลทางเศรษฐกิจ สอง สมดุลทางวัฒนธรรม สาม สมดุลทางสิ่งแวดล้อม และสี่ สมดุลทางสังคมค่ะ
ครับน้องขิมช่วยอธิบายหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงมาหน่อยครับ
ค่ะ หลักธรรมที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมีสัปปุริสธรรมเจ็ดค่ะ ซึ่งสัปปุริสธรรมเจ็ดจะประกอบไปด้วยความพอประมาณค่ะ จะเป็นมัตตัญญุตา ผู้รู้จักประมาณตนค่ะ และอัตตัญญุตา ผู้รู้จักตนค่ะ
พี่กรณ์อธิบายต่อจากน้องขิมได้เลยครับ
สอง ความมีเหตุผล ธัมมัญญุตา อัตถัญญุตา สาม ความมีภูมิคุ้มกัน กาลัญญุตา ปริสัญญุตา และก็ปุคคลปโรปสัญ ญุตาค่ะ